สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บค่ะแน่นอนเราพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มนะคะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้ค่ะเรียกว่าต่อเนื่องจากตอนที่แล้วค่ะเราได้พูดคุยกันนะคะถึงประเด็นที่ว่าในเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมสุขภาพของเราเนี่ยก่อนก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุหรือว่าสวนั่นเองนะคะซึ่งตอนที่แล้วนี่เราได้ความรู้มากๆเลยนะคะทั้งที่อาจารย์ได้บอกเลยว่าเราควรเตรียมตั้งแต่เดี๋ยวนี้จริงควรเตรียมตั้งแต่เล็กเลยเพราะสารอาหารบางอย่างหรือโครงสร้างร่างกายบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในเรื่องของการสะสมค่อยๆสะสมไปนะคะแล้วก็ได้คุยกันถึงเรื่องของอาหารซึ่งอาหารนะคะที่เราทุกคนเนี่ยควรจะต้องเตรียมตัวไปแต่ตอนที่แล้วเนี่ยคุยกันถึงเรื่องของความหวานไปแล้วว่าใครที่กำลังชอบทานน้ำผลไม้ปั่นน้ำน้ำผลไม้แยกกากหรืออะไรเงี้ยต้องไปฟังข้อมูลย้อนหลังนะคะจากอาจารย์ว่าอาจารย์แนะนำว่าควรจะทานแค่ไหนอย่างไรบ้างนะคะแต่ว่าเรายังต้องมีอีกหลายประเด็นที่ต้องคุยกันต่อในวันนี้ก็คือในเรื่องราวของรสชาติอื่นๆที่เราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารต่อด้วยแล้วก็รวมถึงในเรื่องของปัญหาสุขภาพอื่นๆที่สามารถเกิดขึ้นได้ในผู้สูงอายุที่จะเกิดขึ้นได้อันนี้เราก็ต้องมาพูดคุยกับอาจารย์อีกทีหนึ่งด้วยนะคะซึ่งวันนี้นะคะเรายังคงได้รับเกียรติจากอาจารย์นะคะท่านเป็นนักโภชนาการระดับห้าจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะขอต้อนรับค่ะท่านอาจารย์อภิชญาสมาวัตรค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ได้รบกวนอาจารย์นะคะอีกหนึ่งตอนนะคะได้พูดคุยกันเพราะตอนนี้แล้วเนี่ยคุยเจาะกันสนุกเลยแล้วก็ละเอียดเหมือนว่าละเอียดแบบ เหมือนกับว่าประชาชนทั่วไปอ่ะได้สามารถนำไปปรับใช้ได้ในเรื่องของอาหารที่เราจะต้องเราต้องระมัดระวังใช่ไหมคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเลือกรับประทานในแต่ละวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้เฉพาะผู้สูงอายุนะมันเหมือนการดูแลสุขภาพไว้ทั่วไปเลยเพราะว่าหลักๆแล้วอาจารย์บอกว่าการเตรียมตัวเนี่ยมันก็คือควรเตรียมตัวตั้งแต่อายุ
ใช่ วัยทั่วไป ใช่ค่ะ
ก่อนเข้าสู่
ใช่
<laughs> เสมอ
เริ่มเร็วยิ่งดี ใช่ค่ะ
เนี่ยโดยเฉพาะแคลเซียมหรือนมนะคะ
อา ใช่ค่ะ
อ่ะ ครั้งที่แล้วเราคุยไปแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงแต่ว่าขอฟังนิดนึงค่ะ ทุกคนควรทานนมวันละ หนึ่งถึงสองแก้วอืออันนี้เป็นประเด็นที่เราตัวเราเองก็ลืมก็เลยรู้สึกว่าอยากให้อาจารย์เน้นอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
หนึ่งถึงสองแก้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่านมถือว่าเป็นแหล่งสำคัญของแคลเซียมนะคะ เป็นแหล่งอาหารหลักที่มีแคลเซียมสูง ซึ่งพอเข้าสู่วัยสูงอายุนะคะ
อืม
มวลกระดูกมันจะบางลงอา เพราะฉะนั้นถ้าเราเร่งเสริมสร้างให้ดีตั้งแต่ช่วงวัยยังไม่เยอะนะคะ
อืม
มันก็จะเป็นผลดีมากกว่า
อืมโดยเฉพาะผู้หญิงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ผู้หญิงนี่สำคัญเลย
ค่ะ เนี่ยแหละต้องบอกบอกตัวเองนี่แหละ
ใช่
เราต้องรีบไปกินแล้วเนี่ย เพราะว่าก็ เพราะว่าเราจะเข้าใจว่าเป็นเหมือนกับเด็ก ๆ อะต้องทานนม พอโตแล้วเราก็ไม่ต้องทานแล้ว เพราะว่าไม่ต้องใช้ในการเจริญเติบโต
ใช่
แต่จริง ๆ คือเรากำลังจะถดถอย
ใช่ค่ะ
สำคัญเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องสะสมตั้งแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ค่ะ ทานเป็นประจำ
นะคะ ต้องทานเป็นประจำด้วย ไม่ใช่กินวันหนึ่งเป็นลิตรก็ไม่ช่วยนะวันสุดท้าย อะไรอย่างเงี้ยอาอายุ
อาใช่ ต้องสะสมมาเรื่อย
อายุห้าสิบเก้า พรุ่งนี้จะ หกสิบ แล้ว กินวันนี้
<chuckles>
สอง ลิตรก็ไม่ช่วยนะคะต้องป้องกัน
ๆค่ะ
อันนั้นก็คือในเรื่องของ อ่า สิ่งที่ต้องระมัดระวังที่ต้องเพิ่มเติมนะคะ ที่แล้วเราคุยกันเรื่องความหวานไป มาต่อกันที่เนี่ยค่ะ โซเดียมหรือว่าความเค็ม อันเนี้ยคิดว่าครอบครัวของรายการคุยกับหมอน่าจะสนใจเป็นพิเศษเลย เพราะว่าครอบครัวของเราเนี่ยสนับสนุนโดยมูลนิธิโรคไตกับสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องราวของโซเดียมเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสำคัญมาก
อา
ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
เราต้องระวังยังไงคะ
อา จริง ๆ ความเค็มที่เราหมายถึง ก็คือเหมือนที่คุณหมอจุ้มจิ้มบอกนะคะ ก็คือตัวโซเดียม
ค่ะ ค่ะ
อ่า ซึ่งโซเดียมเนี่ยจริง ๆ มันเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งเนาะ ซึ่งมันจะมีอยู่ในอาหาร จริง ๆ มีอยู่ในทุกอย่างเลย ในข้าว ในเนื้อสัตว์ก็มี
ค่ะ
แต่ว่าจะมีปริมาณน้อย อ่า ตัวโซเดียมเองอะค่ะ เขาจะมีมากในพวกเครื่องปรุงรสต่าง ๆ ที่รสชาติเค็มเนาะ เช่นเกลือ
ค่ะ
น้ำปลา ซีอิ๊ว
อืม
อา อันเนี้ยเป็นแหล่งที่มีโซเดียมเยอะ เราจึงจำเป็นต้องมีการจำกัดในการใช้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าอาหารอื่น
อืม
ๆ ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เค็มแต่โซเดียมเยอะก็มี เช่น บางทีอย่างพวกเนื้อสัตว์แปรรูป
ค่ะ
อา ไส้กรอก กุนเชียง หมูยอ
อืม
นะคะ
อันนี้คนจะนึกไม่ถึง ไส้กรอกแบบว่าไม่จำเป็นต้อง
ใช่
ไม่ ทั้งของไทยของต่างประเทศหมดใช่ไหมคะ
อา ใช่ค่ะ
อืมที่มันจืด
เหมือนในขั้น
ๆ นะ เพราะจริง ๆ ไส้กรอก ฟ ต่างประเทศน่ะมันรสชาติจืดนะ ต้องเอาไปจิ้มซอสอีกทีนะ
ใช่
แต่ว่าตัวเขานี่ก็คือมีโซเดียมสูงแล้ว
อา ใช่ค่ะ เหมือนในขั้นตอนการแปรรูปอะค่ะ มันจะต้องมีการเติมพวกโซเดียมเข้าไป
ค่ะ อา เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอาหารที่มีโซเดียมสูง
ใช่ ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็มีพวกตัวเบเกอรี
อา
อ่า เบเกอรีเขาจะมีการใช้พวกผงฟูอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ ซึ่งตัวผงฟูเองอะเขาไม่ได้มีรสชาติเค็ม แต่ว่ามีโซเดียมสูง
ค่ะ อืม
อืม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือต้องระวังเหมือนกัน
ต้องระวัง นี่เป็นเกลือแฝงใช่ไหมคะ ที่เขาเรียกว่าเกลือแฝง
ใช่ค่ะ
อันนี้แฝงจริง ๆ เพราะว่ามันไม่ ไม่เห็น ไม่มีรสขึ้นมาเลยว่าเป็นของหวานอะ มันเป็นขนมปัง
ใช่ๆใช่ค่ะ
อย่างเงี้ย มันจะแบบรส รสไปทางหวาน อะไรอย่างเงี้ย
อา
ไม่น่าเชื่อ
ใช่ค่ะ อา เมื่อกี้พูดถึงขนมหวานจริง
ค่ะ
ๆ ขนมหวานที่เป็นขนมไทยเองอะค่ะ จริง ๆ ก็มีโซเดียมเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อ้าว เหรอคะ?
ใช่ค่ะ อย่างพวกขนมไทยที่มีการใส่กะทิ ไม่ว่าจะเป็นตัวลอดช่อง กล้วยบวชชี อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เหมือนจริง ๆ เขาจะต้องมีการเติมเกลือเพื่อตัดหวาน
อ๋อ
อา เวลากินเราจะรู้สึกว่ามันมีเค็ม ๆ นิดหนึ่ง
อ๋อใช่ ๆ ๆ เวลาราดน้ำกะทิแล้วมันเค็ม
อา
อ๋อ
ใช่ ค่ะ เขาจะมีการเติมเกลือเพื่อตัดหวาน เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเข้าใจว่า อ้าว เราไม่ได้กินเค็มนี่ เรากินขนมหวาน
ของหวานอืม
ใช่ แต่ว่าจริง ๆ พวกเนี้ยค่ะมีโซเดียมสูงเหมือนกัน
อืม
มันแฝงมา
อืม ค่ะ ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันจะแฝงแบบที่เราจะนึก นึกภาพไม่ออกเลยนะคะ
อาใช่ค่ะ
อันนี้ อันนี้ต้องปรับ ปรับ mindset ใหม่ว่าของหวานก็มี ก็มีเกลือ เกลือแฝงได้ใช้คำนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ทุก เพราะว่าเอาเบเกอรีทุกอย่างเนี่ยแทบจะใส่ผงฟูหมดนะอาจารย์ขนมปัง
ใช่ค่ะ
เค้ก
ใช่
ทุกอย่าง บราวนี นู่นนี่นั่น คือทุกอย่างอะที่เป็นเบเกอรีของต่าง ต่างประเทศอะ ใส่เกือบ ใส่ทั้งหมด
ใช่ค่ะใส่เกือบหมดเลย
อ่า เพราะฉะนั้นก็คือคนที่ต้องคุมโซเดียมโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตอะไรก็ตามเนี่ย อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ
อ่า นะคะ ทีนี้ขออนุญาตย้อนกลับมาที่แปรรูป อันเนี้ยอยากจะเน้นในเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กๆ เขาอาจจะชอบกินพวกไส้กรอก อย่างอื่นล่ะคะ คำว่าแปรรูปเนี่ย อย่างอื่น เมื่อกี้กุนเชียงอาจารย์ อาจารย์นึกออกแล้ว กุนเชียงก็รสจัดอยู่ อันนี้พอนึกได้ค่ะ
อา
แล้วก็มีไส้กรอก มีเบคอนด้วยไหมคะ
อา เบคอนแฮม
เบคอน
พวกนี้ค่ะ
แฮมอันนี้ด้วยแฮมจืดๆนี่แหละนะมี
ใช่ ใช่ค่ะ
มี มีเยอะ ลูกชิ้นเป็นไหมคะ
ลูกชิ้นก็เป็นค่ะ ถ้าเราเห็นวิธีตอนเขาทำ ก่อนที่เขาจะเอาไปเข้าเครื่องปั่นบด อา มันจะต้องมีการเติมเกลือ
ค่ะ
เติมซีอิ๊ว แล้วแต่สูตรของแต่ละที่ด้วย
อ๋อ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีตัวโซเดียมอยู่ จะมากหรือน้อยจริง ๆ เราอาจจะใช้ฉลากโภชนาการเป็นตัวช่วยดูก็ได้
อืม
บางยี่ห้อเขาจะบรรจุใส่แพ็กขาย
ค่ะ
อา เวลาเราเลือกซื้อก็อาจจะดูจากฉลากโภชนาการก็ได้ค่ะ เลือกตัวที่มันมีโซเดียมน้อยกว่า
อื
ใช่เพราะว่ามันก็มี
ม
เอ่อ เดี๋ยวนี้มันจะมีผลิตภัณฑ์ทางเลือกสุขภาพมา ที่มันจะลดปริมาณโซเดียม
ค่ะ
ลดปริมาณไขมันค่ะ ฉลากโภชนาการก็เป็นตัวที่ทำให้เราช่วย
อืม
เป็นตัวช่วยตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้าแต่ละชนิดได้
อืม ค่ะ เพราะอย่าง อย่างสมมุติถ้าเป็นซีอิ๊ว ซอส น้ำปลา อย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่ามันเค็ม เรารู้แหละว่าเราต้องเลี่ยง
อาใช่
แต่ว่า
ใช่
บางอย่างอย่างเงี้ย อ่า แฮม ไส้กรอก อะไรเงี้ย เราต้องจิ้ม จิ้มเพิ่มด้วยนะ อาจารย์ เพราะว่ามันอาจจะจืดเงี้ย
อา ใช่ จิ้มซอส จิ้มอะไรต่าง
ใช่ค่ะ
ๆโซเดียมก็จะยิ่งสูงมากขึ้นไปอีก
อา อันนั้น แต่ว่าจริงๆเราลืมว่ามันเป็นอาหารแปรรูป คือตัวโซเดียมของอาหารแปรรูปเนี่ย มันก็คือจะมาจากไอ้ตัวไอ้สารกันบูดใช่ไหมคะอาจารย์
อาใช่ค่ะ
อา ซึ่งตัวนี้ก็เลยจะทำให้อะไรก็ตามที่แช่แล้ว ไอ้ที่อยู่นานๆ ที่เก็บไว้ได้นานทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย อันเนี้ยให้
อาใช่
ให้ ให้คิดว่ามันมีโซเดียมสูงอืม
ใช่ค่ะ พวกอาหารสำเร็จรูปที่มันแช่แข็ง อะไรพวกเนี้ยค่ะ โซเดียมก็จะสูงกว่าพวกอาหารที่ปรุงสดใหม่
อา อืม
ใช่ เพราะว่ามันจะเก็บไว้ได้นาน หรืออย่างเช่น
อืม
พวกมาม่า โจ๊กคัพ
ค่ะ
อ่า พวกนี้ก็จะเหมือนกัน
ค่ะ <chuckles>
<chuckles>
แต่ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่อาจารย์บอกต้องพยายามดูที่ฉลากเขาจะเขียนไว้ค่อนข้างละเอียด แล้วก็
ใช่ค่ะ
แล้วปัจจุบันก็มีอาหารทางเลือกที่ ที่อย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย มาม่าเขาก็จะมีทำแบบสูตรลดโซเดียมอ่าเกลือลดโซเดียม
อาใช่
หรือ
อา
อะไรต่างๆที่จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ แม้กระทั่งซอ เอ่อ ซอสซีอิ๊วลดโซเดียมก็จะมีที่ ที่เหมือนเขาเขียนไว้อา
ใช่ค่ะ ใช่ๆ ถือเป็นทางเลือกสุขภาพ แต่ว่าจริง ๆ สำหรับคนที่เป็นโรคไตอะค่ะ ในคนที่ เอ่อ ต้องจำกัดโซเดียมด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าพอเป็นโรคไตปุ๊บ มันจะมีแร่ธาตุตัวอื่นที่เราต้องระมัดระวังเหมือนกัน ก็คือตัวโพแทสเซียม
อืม ค่ะ
อ่า อันเนี้ยต้องระมัดระวัง เพราะว่าในเครื่องปรุงบางชนิดที่เขาอาจจะเคลมว่าเขา
อื ม
Low Sodium มันจะมีการเติมเกลือโพแทสเซียมเข้ามาแทน
อืม อืม
ใช่ ก็คือกลายเป็นว่าผลิตภัณฑ์เนี้ย Low Sodium แต่โพแทสเซียมสูง
อื
อ อา จริง ๆ ผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยค่ะ บางยี่ห้อเขาก็จะมีเขียนเป็นคำเตือนไว้ด้านหลังว่า
ค่ะ
ในคนที่เป็นโรคไตหรือว่าเป็นโรคหัวใจเนี่ยควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทาน
อ๋อ อื
ใช่เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ดีสำหรับทุกคน
ม ของสำหรับทุกคน
อา อาจจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่สุขภาพยังดีอยู่ แล้วต้องการลดโซเดียม
อา
ใช่ แต่ว่าในคนที่เป็นโรคไตหรือโรคหัวใจแล้ว
ค่ะ
อาจจะต้องระมัดระวังการทานพวกเครื่องปรุงรสอยู่ดี
อืม อันนี้แปลว่าคนปกติที่ดูแลสุขภาพก็สามารถทานได้ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ?
ทานได้ค่ะ ใช่
อา แล้วก็จะเป็นตัวที่จะช่วยลดโซเดียมในแต่ละวันของเราด้วย
ใช่ค่ะ
อา เพราะว่า เพราะว่ามันเหมือนแบบ คือเหมือนอาหารทั่วไปที่เราไปกินข้างนอกเนี่ย มันก็ค่อนข้างรสจัด <chuckles> สำหรับประเทศไทย
ใช่ อ่า ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเราทำอาหารเองในแต่ละมื้อเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะใช้น้ำปลาหรือซีอิ๊วได้ประมาณสัก สอง ช้อนชา
ค่ะ
อา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ Low Sodium อะค่ะ เราอาจจะใช้ได้มากกว่านั้น
อ
อา อาจจะได้ถึง
ื
สามถึงสี่
ม
อืม แต่ว่าด้วยพฤติกรรมของคนไทยสมัยนี้ บางทีเราไม่ได้มีเวลาปรุงประกอบอาหารเอง
ค่ะ ใช
อ่า ต้องซื้ออาหารทานนอกบ้าน
่
อันเนี้ยก็จะคุมปริมาณโซเดียมได้ค่อนข้างยาก
อืม
นะคะแต่ว่ามันก็จะมีวิธีการเลี่ยงโซเดียมอยู่ ก็คือไม่ซดพวกน้ำซุปน้ำแกง
อา
อาเพราะว่าตัวโซเดียมเองอะเขาจะอยู่ในน้ำซุปน้ำแกงเสียเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ใช่ ก็ให้ลดการซดน้ำซุป
อืม
หรือว่าการจิ้ม
อา
อา อย่างเวลาไปกินชาบู กินหมูกระทะ
ค่ะ
บางคนกินหมดถ้วยเลย อา โซเดียมมันก็จะได้เยอะ จริง ๆเวลาทานเราอาจจะลองเปลี่ยนพฤติกรรมจากจิ้มชุ่ม
อืม
ๆ อะค่ะ เป็นแบบแตะ
ค่ะ
ๆ เอานิดเดียว
อ๋อ
ก็พอ ให้มันพอมีรสชาติ ก็จะช่วยลดโซเดียมไปได้เยอะเลย
ไม่ต้องคว้านขึ้นมา <chuckles>
ใช่ บางคนคว้านเต็มชิ้นเลย
ใช่ ใช่
อร่อยค่ะ แต่โซเดียมเยอะ <chuckles>
เออ ตรงนี้ก็เลยเป็น เป็นปัญหาที่เราจะพบว่าเพิ่มขึ้นอย่างมาก พวกหมูกระทะ หม่าล่า หรือชาบูก็จะถูกเพิ่มขึ้น
อาใช่ค่ะ
แล้วก็น้ำจิ้มก็ไม่อั้นอีกต่างหาก
ใช่
อา เป็นปัญหา
จริงๆด้วยตัวน้ำซุปที่มันติดมากับตัวเนื้อสัตว์หรือว่าผักค่ะ
ค่ะ
ก็คือโซเดียมเยอะอยู่แล้ว
เขาก็หมักไปแล้วด้วยเนาะอาจารย์
ใช่ยิ่งถ้าเราจิ้มอีกก็
ไปกันใหญ่อืมเพราะฉะนั้นก็แตะแต่เพียงนิด
เยอะเลยใช่ ใช่ค่ะ นิดเดียวพอ ให้พอมีรสชาติ
ไม่งั้นจะได้มาอยู่ครอบครัวมูลนิธิโรคไตด้วยกัน
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> ถ้าไม่อยากเป็น ไม่อยากเป็นก็ต้องคุมตรงนี้ก่อนนะคะ จะได้เป็นผู้สูงอายุที่สุขภาพดีนะ
ใช่ค่ะ สุขภาพดีใช่
จะได้ไม่มี อันนี้ก็คือเรื่องของโซเดียม โซเดียมหรือความเค็มต้องระวังอีกอะไรเพิ่มอีกไหมคะอาจารย์ น่าจะหมดไหม?
อืม น่า หลัก ๆ น่าจะประมาณนี้ค่ะใช่
อืม อะ ตัวต่อไปที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของไขมัน
อา ใช่ค่ะ ไขมันก็คือขอแยกเป็น สอง ส่วน ก็คือไขมันคือที่เราปรุงใส่เพิ่มไปในอาหาร ก็คือน้ำมันที่เราใช้ในการผัดทอด
อืม
หรือว่า
อ๋อ
เอ่อ รวมถึงพวกเนย
ค่ะ
กะทิด้วยเนาะเวลาทำอาหาร ซึ่งตัวน้ำมันน่ะค่ะ ก็คือจำกัดการใช้ปริมาณเท่ากับน้ำตาลเลย ก็คือไม่เกิน หก ช้อนชาต่อวัน อา
อืม
เราลองนึกภาพอย่างสมมุติว่าถ้าเราทอดอาหาร
ค่ะ
น้ำมันที่ใช้น่าจะเกิน หก ช้อนชาอยู่แล้ว ใช่เพราะฉะนั้นอาหารทอดเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรเลี่ยงเลย
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นผัดก็ยังพอได้
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น สมมุติเป็นการใช้กะทิ อ่า กะทิ หนึ่ง ช้อนโต๊ะอะค่ะ เขาจะให้ปริมาณไขมันเท่ากับน้ำมัน หนึ่ง ช้อนชา
อ
อา ก็คือหักลบืกันในกรณีที่เราใช้กะทิในมื้อนั้น
ม ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันที่ สอง นอกจากน้ำมันที่เราใส่เพิ่มไปในอาหาร มันก็จะมีน้ำมันที่อยู่ในตัวอาหารอยู่แล้ว ก็คือพวกเนื้อสัตว์ไขมันสูง
อืม ค่ะ
อา ก็จะมีทั้งตัวที่เรามองเห็นด้วยตาเนาะ ที่มันติดหนัง ติดมันทั้งหลายหมูติดมัน
ค่ะ หมูกรอบ หมูสามชั้น <chuckles>
อาหมูกรอบ สามชั้น ขาหมู พวกนี้ค่ะใช่
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีอันที่หลาย ๆ ท่านไม่รู้ ก็คือพวก อ่า เนื้อสัตว์แปรรูป
อ๋อ
อีกแล้วนะคะ นอกจากตัวโซเดียมเขาก็จะมีไขมันสูงด้วย
ค่ะ อ๋อ เหรอคะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
ฟังดูเลวร้ายมาก แต่อร่อยมากเลย <laughs> ไปโรงแรมนี่อาหารเช้า
ใช่ค่ะเนื้อสัตว์แปรรูป ใช่ <chuckles>
เบรกฟาสต์ นี่ต้องมีนะไส้กรอกอืม
ใช่ค่ะไส้กรอกแฮมต้องมา ใช่
เบคงเบคอนนี่กรอบ ๆไม่ได้เลยอะ
อืม
แต่อย่ากินบ่อยใช่ไหมคะ?นาน
ใช่ค่ะคล้าย
ๆกินที
ๆอย่างที่บอกกรณีของความหวาน ก็คือถ้าเรารู้ตัวว่าเราทาน
ค่ะ
ก็อาจจะไปงดในมื้อถัดไป
อา
มื้อถัดไปก็อาจจะทานดีหน่อย แล้วก็เพิ่มการออกกำลังกาย
อืม
ก็ได้ เพราะว่าบางทีเราเลี่ยงไม่ได้ อย่างกรณีแบบไปทานบุฟเฟต์ ทานกับคนอื่นน่ะค่ะ
ค่ะ
เมนูมันไม่ได้มีให้เราเลือกเยอะ อืมมันก็ต้องมีทานบ้างใช่
ก็เลี่ยง เลี่ยงกันบ้างนะคะ แต่ว่าเท่าที่ฟังเมื่อกี้ก็เหมือนกับว่า ถ้ามื้อไหนเนี่ยมีเป็น เอ่อ กะทิ ก็ไม่ควรจะมีของทอด
อา ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ?
เพราะว่าอย่างที่บอกไปน้ำมันแค่
<clears throat>
หก ช้อนชาค่ะ ทานได้ไม่เกินนี้คือมันน้อยมากเลย อย่างวันหนึ่งถ้าทานของผัดสักประมาณ
อืม
สอง มื้อจริง ๆ ก็เกินแล้ว
อ้อ นี่แค่ของผัดยังไม่ใช่ของทอดเลย
ใช่ ใช่ เพราะว่าทอดยังไงก็เกิน
แสดงว่าอาจารย์คือให้ อยากให้หลีกเลี่ยงของทอดไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
เราก็จะไม่สามารถกินกุ้ง Tempura อะไรได้อีกแล้ว <chuckles>
ใช่ ถ้า ถ้าทานก็คือเพิ่มการออกกำลังกาย
อ๋อ
อา
ก็ต้องไปเทรดกันตรงนั้น
ใช่ค่ะ อืม เพราะว่าจริง
ว่าจริง
ๆ นอกจากตัวไขมันที่เราได้เพิ่มอะค่ะ พลังงานมันก็เพิ่ม ส่งผลทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
เพราะว่าจริง
อืม
ๆ อย่างตัวน้ำมันน่ะค่ะ แค่ช้อนชาเดียวพลังงานมันประมาณ สี่สิบห้า กิโลแคลอรี
ค่ะ
อา อย่างเราสมมุติทานไข่ ถ้าเราทานเป็นไข่ต้ม ไข่ตุ๋น พลังงานมันก็จะเท่าเดิม
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเราไปทำเป็นไข่ดาว ไข่เจียวอะค่ะ เวลาเราเห็นตามร้านเขาใช้อย่าง
อืม
อย่างน้อย ๆ ต้องมีสัก ห้า ช้อนชา อาพลังงานจะเพิ่มขึ้นเยอะเลย
อืม มันถึงจะฟูนุ่มน่ากินค่ะ
อาใช่ใช่ค่ะ
อืม กรุบกรอบ แอบเพิ่งทานข้าวไข่เจียวมาเมื่อเช้าตอน เข้ารายการ
แย่แล้ว <chuckles>
มื้อนี้ต้องไปไก่ตุ๋นแล้ว มื้อเย็นต้องเป็นสุกี้
ใช่ค่ะ ไปงดมื้อถัดไป
อา ต้องเป็นสุ เปลี่ยนเป็นมื้อที่ไม่มี
อา มื้อเย็นก็เน้นทานพวกต้ม
ไม่มี อาต้องเป็นสุกี้
อา ใช่
เป็นน้ำ หรือว่าเป็นไข่ตุ๋น อะไรอย่างเงี้ยอืม
อาใช่ค่ะ
ใช่ไหม เริ่มเก่ง เริ่มเก่งแล้ว
อาหักลบกัน
หักลบกันสำหรับในเรื่องของไขมัน
ใช่ค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นหลัก ๆ แล้วน่าจะมาจากพวกนี้นะอาจารย์เนาะ ของทอด ของมันไปผัด แล้วก็กะทิ ส่วนเมนูอื่น ๆ อย่าง อย่าง อา ผลไม้มีไหมคะที่จะมีแบบมันที่เขาฮิตกัน อาโวคาโด อะไรอย่างเงี้ย ต้อง อา ต้องระวังไหม?
อา ต้องระวังค่ะ ก็คือนับมันจะนับเป็นไขมันเหมือนกัน
อ้าวเหรอคะ นึกว่านึกว่าเพื่อสุขภาพไม่เป็น ไร
แต่ว่าจริง ๆ มันเป็น มันเป็นไขมันดีแหละค่ะ แต่ว่าอย่างบางคนทานเยอะมากเลย
อา
ทานวันละ สาม สี่ ห้า ลูก
อา
อา ถึงจะเป็นไขมันดี แต่ว่ามันก็ส่งผลทำให้ไขมันมันเยอะ
อ้าว ไม่เกินไม่เกิน
ได้เหมือนกัน
สาม portion เหมือนอาจารย์ว่าไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
อาจจะต้องไปหักลบกับปริมาณน้ำมันที่ใช้ด้วยนิดหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดว่านม นมอัลมอนด์ก็จะมีน้ำมันเยอะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ต้อง ต้องคุมไหมคะ?
อา อ่า ต้องคุมเหมือนกันค่ะ จริง ๆ มันจะเป็นถั่วค่ะ ถั่วมันจะมี สอง แบบเนาะถั่วเมล็ดแห้งกับถั่วเปลือกแข็ง
เออ ค่ะ
อ่า ถ้าเป็นถั่วเมล็ดแห้ง ก็คือพวกถั่วหลากสีต่าง ๆ ถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วเหลือง
ค่ะ
พวกเนี้ยจะเป็นแหล่งของโปรตีนนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีตัวคาร์โบไฮเดรตด้วย
อืม ค่ะ
อ่า แต่ว่าถ้าเป็นถั่วเปลือกแข็ง เช่น ถั่วลิสง ถั่วอัลมอนด์ พิสตาชิโอ พวกนี้
อ๋อ
อ่า อันเนี้ยเขาจะเป็นแหล่งของไขมันค่ะ แต่ว่าเป็นไขมันดี
อื
อืมจริง
ม
ๆ ก็ไม่ได้ห้ามทานนะคะ ทานได้อาจจะสักวันละ
ค่ะ
หนึ่ง กำมือ ประมาณนี้
อา
อา แต่ว่าถ้าทานก็ต้องหักลบจากปริมาณน้ำมันที่ใช้เหมือนกัน
<clears throat> อืม
ใช่ค่ะ
ฟัง เมื่อกี้ฟังตอนที่แล้วเนี่ย ฟังก็จะรู้สึก โอ้โฮ ชีวิตฉันคงจะไม่ได้กินหวาน อันนี้พอฟังเรื่องไขมันก็รู้สึก ส ส่งไป ฉัน ฉันไม่ได้กินของทอดและของมันอีก ต่อไป ถึงจะดูแลสุขภาพได้ เราต้องมีชีวิตอยู่ให้ได้แบบนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
อา
เพื่อสุขภาพที่ดี
จริง ๆ ทานได้แต่ว่าก็ออกกำลังกาย
อา
อาใช่ เพราะว่านอกจากอาหารจริง ๆ การออกกำลังกายก็สำคัญ
ค่ะ
อืม เพราะว่าอย่างที่ได้กล่าวไปค่ะว่า มันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขเนาะ ที่มันส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราอะค่ะเรื่องอาหาร
อืม ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ลดหรือตัดไปเลยมันก็เป็นไปได้ยาก อืม มันไม่ใช่แบบ
อืม
มันน้อยคนที่จะทำได้จริง ๆ อะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทานก็แค่ให้เรารู้ตัวว่าทาน แล้วก็ไปปรับลดในมื้อถัดไปหรือเพิ่มการออกกำลังกายเอา
อืม ค่ะ ในเรื่องของอาหารที่เราควรเลี่ยง แล้วก็เรื่องของการดูแลอาหารในชีวิตประจำวันนี้น่าจะครบถ้วนแล้วไหมคะอาจารย์คะ มีอะไรจะเสริมเพิ่มไหมคะ?
สำหรับในชีวิตประจำวัน ก็คืออย่างที่ได้กล่าวไปค่ะ ก็คือทานตามธงโภชนาการ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงหวานมันเค็มค่ะ
อา
หลัก ๆ ก็น่าจะประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะ
ดูเหมือนไม่ยาก แต่ว่าจริง ๆ
ยากมาก
ใช่ เรื่องหวานมันเค็มอันเนี้ยค่ะจะค่อนข้างยากเลย
<laughs> ยากมากเพราะว่าโรคแต่ละโรคที่แบบเป็น
ใช่ค่ะ
top hit ออกมาก็มาจากหวานมันเค็มทั้ง่นั้นเลยที่มา
ใช ใช่ค่ะ
ที่มาอาจารย์ ที่อาจารย์หมอมานั่งคุยกันในรายการ ก็จะ
ใช่
ก็จะบอกว่าต้องคุม
ใช่แล้วพวกนี้มันจะเริ่มแส้ดงอาการตอนอายุที่มากขึ้นน่ะค่ะเพราะว่าเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเริ่มคุมได้ตั้งแต่ตอนอายุยังไม่เยอะก็จะดีกว่า
ถ้าคุมได อืม อื มๆ
เพราะว่าถ้ามันไปเป็นตอนที่เราอายุเริ่มมากขึ้น หรือพอเข้าสู่วัยสูงอายุ
ค่ะ
อา มันก็จะต้องมีการดูแลตัวเองที่มากขึ้นด้วย
อืม
ภาวะแทรกซ้อนต่าง ๆ ก็อาจจะมาได้มากขึ้น ถ้าเรายังคุมได้ไม่ดี
อืม นะคะ แต่นี้ทั้งนั้นนี่ที่อาจารย์คุยกัน ก็คือจะเป็นเรื่องของรวม ๆ ของคนที่ยังไม่เจ็บป่วยอะไร ดูแลสุขภาพรวม ๆ เบสิก อย่างงี้ เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นผู้สูงอายุที่สุขภาพดีนะคะแต่ถ้าเกิดใครมีโรคประจำตัวอะไรที่จำเพาะก็ต้องมาคุยต่างหาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เมนูต่างหากที่ไม่ได้เหมือนกันอืม
ใช่ค่ะ
นะคะ บางคนก็ต้องลดหวานมากขึ้น ลดเค็มมากขึ้น
อา
แต่โพแทสเซียมอย่างที่อาจารย์บอกว่าอ่า
ใช่ค่ะใช่
คนอื่นกิน Low Sodium ได้แต่คุณกินไม่ได้เพราะมันมีโพ โพแทสเซียมเยอะนะ อะไรอย่างเงี้ยผลมงผลไม้กินกล้วยวันละ
ใช่ค่ะ
สาม ลูก ห้า ลูกก็ไม่ได้นะใช่ไหมคะโรคไต
อาเกินเลยใช่ค่ะ
อะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเป็นอย่าง ๆ แล้วก็พิจารณาไปว่าให้เหมาะสมใน ในแต่ละคนนะคะ ที่มาดูเรื่องของปัญหาสุขภาพนะ เมื่อกี้เกริ่นมาหน่อยนึงแล้ว ที่ส่งผลกับการรับประทานอาหารของผู้สูงอายุค่ะ จะมีอะไรบ้างคะ
อา พอเข้าสู่ อ วัยสูงอายุค่ะ มันจะเริ่มมีการถดถอยของร่างกายนะคะ ตัวที่จะส่งผลกับเรื่องของการรับประทานอาหารเลย อันแรกก็น่าจะเป็นเรื่องของฟัน
อืม
อ่า พอฟันน้อยลงมีปัญหาเรื่องเคี้ยวอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ทานได้น้อยลง เพราะว่าเคี้ยวอะไรไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
บางคนพอเคี้ยวไม่ได้ปุ๊บ ก็คือไม่กินเลย เน้นไปทานอาหารที่เป็นน้ำ ๆ แทน
ค่ะ
ทานน้ำหวาน ทานนม ซึ่งบางทีปริมาณมันน้อยค่ะ มันไม่ถึงตามที่ร่างกายต้องการ ก็ทำให้น้ำหนักตัวลดลงได้
ค่ะ อืม
อ่า หรืออย่างบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการย่อย
ค่ะ
อ่า ย่อยได้ไม่ดีเนาะ บางคนย่อยเนื้อสัตว์ได้ไม่ดีก็เลยไม่ทานเลย
ค่ะ
อ่า หรือบางทีด้วยโรคประจำตัวต่าง ๆ อย่างโรคไตก็เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ คือตัวโรคไตเองอะ เอ่อ ด้วยความที่อาหารมันต้องจำกัดเยอะ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของความเค็ม เรื่องของตัวแร่ธาตุโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสอะค่ะ ตัวหน้าตาอาหารที่ออกมามันก็อาจจะสีจืด ๆ กว่าปกติเพราะผักผลไม้สีเข้มเราก็ทานไม่ได้
อืม อืม
อา อันเนี้ยก็จะมีส่วนทำให้เขาเบื่ออาหาร หรือบางทีด้วยความกังวลเองว่า
ค่ะ
ตัวเราเองจะทานอะไรได้บ้าง อืมก็เลยอาจจะมีส่วนที่ทำให้ทานได้น้อยลงในผู้สูงอายุค่ะ
อืม อืม โรคไตนี่น่าจะพีกสุดไหมคะ ในเรื่องของการควบคุมอาหารเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องคุมเยอะมาก
อื ม อืม ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ใช่ค่ะ รายละเอียดจะเยอะมากเลยโพแทสเซียม
ค่ะ
ฟอสฟอรัส ที่ต้องคุม ผักผลไม้มันจะแบบหลายชนิดเลย
อืม อา ไม่ใช่ว่ากินกล้วยเนี่ยมันดีกับคนอื่น แต่ว่ามันไม่ดีกับเราอืม
ใช่ค่ะ
นะคะ แต่ว่าก็ต้องมีระยะอีกเนาะ ระยะไหน ค ค กินได้กินไม่ได้ยังไง
อาใช่ค่ะ
คงต้องมาดูในเรื่องของแต่ละบุคคลกันไป
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ แต่ว่าก็คือนี่แหละ คือน่าจะเป็นโรคอันดับ หนึ่ง ที่ส่งผลมาก ๆ กับเรื่องของการกินที่ทำให้ต้องแบบควบคุมอย่างมาก
ใช่ค่ะควบคุมเยอะมาก
อืม ควบคุมเยอะมากที่สุดแล้ว น้ำอีกใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะน้ำด้วย
ไตกินน้ำมาก น้ำน้อยก็ไม่ได้
ใช่ หรือว่าถ้าเป็นในระยะที่แบบว่าระยะ สี่ แล้ว อย่างเงี้ย ก็ต้องคุมเรื่องของปริมาณโปรตีนด้วย
อ
ใช่
ื ม
ค่ะ มันก็จะมีความยากมากขึ้นไปอีก
ที่ ที่ต้องเสริมโปรตีนเข้าสู่วัย ส สูงอายุก็ต้องคุมอีก
ต้องคุมอีก ใช่
อืม อันนี้คือโรคไต
ใช่ค่ะ
น่าจะพีกสุด <chuckles>
ใช่ <chuckles>
เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ป่วยโรคไตทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะก็คือถ้าดูแลสุขภาพตัวเองดีตั้งแต่แบบยังไม่เข้าสู่วัยสูงอายุ
ค่ะ
มันก็จะลดความเสี่ยงได้
ค่ะ อาคุม <clears throat> คุมโซเดียมตั้งแต่ก่อนที่จะป่วยจะดีที่สุด
อาลดเค็ม ใช่ค่ะ
อ่าจะได้มา
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มาเป็นสมาชิกครอบครัวสุโรคไตกันนะคะ
ใช่ ใช่
อ่า นี่ก็คือเรื่องของโรคไตน่าจะเป็นอันแรกที่มีผล แล้วมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้านไหนอื่นไหมคะ?
อา ถ้าเป็นโรคประจำตัวอื่น ๆ ก็อาจจะเป็นโรคของโรคมะเร็ง
อืม
อ่า ที่บางทีเราให้การรักษาแล้วมีอาการเบื่ออาหาร เหม็นอาหารทานได้น้อยค่ะ
ค่ะ
ใช่ อันนี้มันก็จะมีส่วนทำให้เรา
อืม
เอ่อ ตัวคนไข้ทานได้น้อยลงเหม็นเนื้อสัตว์
ค่ะ
ทานเนื้อสัตว์ได้น้อย น้ำหนักตัวลด
ค่ะ
อา อันนี้ก็จะมีผลเหมือนกัน
อืม อืม ซึ่งก็ต้องอยู่ว่าเป็นมะเร็งที่ไหนยังไง ระยะเวลาการรักษายังไง แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เท่าที่ดู
ใช่
ก็คือสุดท้ายถึงจะมีการทานน้อย แต่ว่าคุณหมอก็จะต้องให้ทานให้ถึง
อา
เพราะว่าช่วงระหว่างการรักษาก็ต้องมีภูมิต้านทานที่ขึ้นร่างกายต้องแข็งแรงประมาณหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ ก็คืออย่างถ้าคนไข้มะเร็งค่ะ ถ้าเกิดว่าทานจากอาหารได้น้อย ก็จะมีการเสริมอย่างอื่นให้
อืม
เช่น พวกนม
ค่ะ
อาหารทางการแพทย์ต่าง ๆเพื่อให้ได้รับพลังงานเพียงพอ
ค่ะ
โปรตีนเพียงพอ
อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นในกรณีสำหรับแบบที่เบื่ออาหาร คน คนแก่เบื่ออาหาร
อาใช่
อะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้ ใช้ตัวเพิ่มได้
ใช่ค่ะ ใช้ตัวนี้ช่วยได้เหมือนกัน
อืม อาหารเสริมนี่แหละค่ะที่กำลังจะถามอาจารย์เลยเนี่ยว่า เพราะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็มีอาหารเสริมมีนู่นนี่นั่นแบบเข้ามาแบบเราควรต้องกินนี่วัยเท่านี้ สี่สิบ บวก ห้าสิบ บวก อะไรเงี้ยค่ะ เราต้องเสริมอะไรบ้างคะที่เราจะต้องแบบกินอะไรที่เป็นธาตุ ธาตุต่าง ๆ ที่เราต้องเพิ่มเติม
โอเค เอ่อ จริง ๆ ถ้า ถ้าเป็นคำว่าอาหารเสริมอะค่ะ จะหมายถึงพวกตัวอาหารทางการแพทย์ที่ให้ทานเสริมได้ที่บอกไปเมื่อสักครู่เนาะ
อ๋อค่ะ
ในคนที่ทานได้น้อย
ค่ะ
อา แต่ว่าถ้าเป็นพวกวิตามินแร่ธาตุต่าง ๆ อันเนี้ยจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ๋อ อาหารเสริมทางการแพทย์ อันนั้นจะเป็นอีกอันหนึ่ง
อา
แต่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะเป็นอีกอันหนึ่ง
ใช่ ใช่
อาหารเสริมทางการแพทย์ อันนี้คือสามารถแทนทาน ทะ ทานแทนมื้ออาหารได้
ใช่
มีสารอาหารครบทุกตัว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
ใช่
อันนี้ อันนี้ต้องเลือกให้ถูกนะ <chuckles> ต้องเรียกให้ถูก
ใช่ค่ะเพราะว่า พอพูดว่าอาหารเสริม บางคนก็จะเข้าใจว่าเป็นอาหารทางการแพทย์ แต่ว่าบางคนก็จะเข้าใจว่าเป็น
อา
ว่าเป็นวิตามินก็มี
อาอ๋อกินอยู่ อะไรอย่างเงี้ย อาฉันกินอยู่
อา ใช่
เนี่ยไม่ใช่ คนละตัวหมายถึงอืม
ใช่ค่ะจะต่างกันทั้งในเรื่องของการใช้ด้วย อย่างถ้าเป็นตัวอาหารทางการแพทย์
ค่ะ
หรือพวกนมที่ให้สารอาหารครบถ้วนน่ะค่ะ ก็จะให้ในคนที่อาจจะทานได้น้อยทานข้าวได้น้อย
ค่ะ อืม
อาก็ใช้ตัวเนี้ยเสริมเพื่อให้ได้รับพลังงานเพียงพอได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พวกวิตามินต่าง ๆ นะคะ จริง ๆ ก็จะคล้าย ๆ กันในแง่ของการใช้ว่า อาจจะไม่จำเป็นต้องทานทุกคน
ค่ะ
อ่า อย่างตัววิตามินก็อาจจะทานแค่ในคนที่ขาด อย่างเช่น ตัวแคลเซียมเองอะค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ได้ขาดก็ไม่ต้องทานก็ได้
อ๋อ อืม
หรือตัววิตามินซีเองที่เราก็ได้จากการทานผักผลไม้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในคนที่ทานในผัก
ค่ะ
ทานผักผลไม้ได้ตามปกติก็ไม่จำเป็นต้องเสริมตัวนี้ก็ได้ อาจริง
อืม
ๆ การจะเสริมพวกวิตามินแร่ธาตุพวกเนี้ยค่ะ อาจจะต้องแจ้งให้แพทย์หรือว่าเภสัชกรทราบก่อนด้วย เพราะว่าบางตัวมันมีผลต่อการดูดซึมของยา
อืม
อา ต่อการรักษา
อื
ใช่
ม
เลือกเสริมแค่บางตัวตามที่แพทย์แนะนำ
เพราะฉะนั้นค่ะ ดีกว่า
ดีกว่าค่ะ ใช่
คือถ้าสามารถรับประทานอาหารครบทุกมื้อได้ เอ๊ย ครบทุกหมู่ได้ด้วยตัวเอง
อา
อะ ก็คือไม่ต้องเสริมอะไร
ใช่ค่ะ ใช่
ยกเว้นทานได้น้อยจริง ๆ แล้วก็เริ่มแบบซูบผอม อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอาจารย์แนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ทานมื้อ
อา
ผลิตภัณฑ์อาหารทางการแพทย์
อาหารเสริม ใช่ค่ะ
อาหารเสริมทางการแพทย์ที่แทนมื้ออาหารอันนั้นน่ะ จะถูกจัดมาอย่างครบถ้วน
ใช่ค่ะ
อืม นะคะ
สารอาหารจะครบมากกว่า ส่วนถ้าเป็นวิตามินแร่ธาตุนั้น ก็คือไม่ได้มีสารอาหารพวกคาร์โบไฮเดรต โปรตีน มันจะเป็นแค่ตัววิตามินอย่างเดียว
อา มันก็จะมีแค่แต่ละตัวของใครของมันในเม็ดนั้น ๆ ที่เขาใส่มานะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือครบถ้วนว่าไม่
ใช่
ไม่ ไม่ ส ไม่แบบ ไม่ซูบ ไม่ขาดอาหาร ไม่มีปัญหาเรื่องของ ของโภชนาการแน่ ๆ อาเพราะว่าผู้สูงอายุก็จะมีเรื่องของกล้ามเนื้อที่อาจารย์บอกว่าเสื่อมไป
ใช่ค่ะ
ฝ่อไปเอย กระดูกเอย อะไรเอยด้วย ใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้อง
ใช่
อ่า เขาเรียกอะไรนะ ต้องดูแล <chuckles> เป็นพิเศษ นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
อะ อาจารย์บอกว่ามีคำถามคือเมนูแนะนำอาหารสำหรับผู้สูงอายุ คิดอะไรไม่ออกเลย ต้อง สาม เมนูนี้ คืออะไรคะอาจารย์ขอสุดท้ายเลย
เอ่อ ถ้า สาม เมนูแบบไว ๆ ก็คือไข่ตุ๋นทรงเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวปลา อ่า
อ้อ
แกงจืดเต้าหู้หมูสับก็ได้ค่ะ
อ๋
อา เพราะว่าเป็น สาม เมนูที่น่าจะหาทานได้ง่ายนะคะแล้วก็มีลักษณะอ่อนนุ่มย่อยง่าย
อืม
น่าจะเหมาะกับวัยสูงอายุ
อ
อา แล้วก็มีสารอาหารครบถ้วนทั้ง
ืม
ห้า หมู่ด้วย
อืม ไข่ตุ๋นใช่ไหมคะ ทรงเครื่อง
ค่ะ ทานกับข้าวอาใช่ค่ะ
อาทานกับข้าวได้ แล้วก็มี อ่า กุ แกงจืดเต้าหู้หมูสับได้นะคะ
แกงจืดเต้าหู้หมูสับ ค่ะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวปลา
แล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวปลา อื
ใช่
ม เป็นอาหารนำน้ำ <laughs> นิ่ม
ใช่ค่ะ นิ่ม ๆ ย่อยง่าย <chuckles>
ๆ ย่อยง่าย โอ้ นี่ได้ ใครคิดไม่ออกนะคะ ได้เมนู
อย่างน้อยสามเมนูค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
แนะนำ อย่างน้อยจากอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อเที่ยงน่ะก๋วยเตี๋ยว แฮ่มื้อเช้าไข่ตุ๋น
อาใช่
มื้อเย็น
แกงจืด
แกงจืดอา
อาสาม มื้อครบแล้ว <chuckles>
เก้า มื้อครบแล้วนะคะ เป็นอะไรที่สามารถ อ่า ดูแลได้ง่าย ๆ คิดได้ง่าย ๆ สำหรับใครที่คิดไม่ออก จริง ๆไข่ตุ๋นก็เป็นอะไรที่น่ากินนะคะอาจารย์กินได้ทุกวัย
ใช่ค่ะ ใช่
<chuckles>
จริง ๆ เราใส่เนื้อสัตว์เสริมเข้าไปก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่า เป็นไก่ เป็นหมู เป็นกุ้งก็ได้สลับไป ถ้าแบบเพื่อไม่ให้เบื่อ
อืม
ไม่ให้มันซ้ำ
อานะคะ
อาใช่ค่ะ
แต่ว่าโปรตีนจากไข่ก็เป็นอะไรที่สำคัญอืม
ใช่ค่ะ
นะคะ เรียกว่าอาจารย์ฝากสำหรับเมนูให้ไว้เลย สาม อันไม่ต้องคิดนะคะ แล้วก็จะได้ไปคิดไอเดียเพิ่ม ๆ กัน แต่ว่านี่เป็นแนวทางให้ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มาก
ใช่
ๆ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเรานะคะ ถึง สอง ตอนด้วยกันเลยค่ะ อาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากในรายการในวันนี้นะคะ แต่แน่นอนค่ะ สาระความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็นประจำนะคะ แต่ตอนนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ แต่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถกลับมาติดตามได้เป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังสามารถรับชมสดๆ แล้วก็ย้อนหลังค่ะ ผ่านทาง True ไอ ดี Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube Channel ค่ะ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ จุ๊บอาจารย์ลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ